หลายๆท่านกำลังจะมีโอกาสได้เดินทางไกลชีพจรลงเท้าการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายได้งานไกลๆการออกงานการได้งานทางเลือกใหม่ๆบางท่านก็หมายถึงไปทำงานที่ไกลๆด้วยเช่นกันนะคะการติดต่อการค้าการขายธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลนำพาโอกาสที่ดีช่วงนี้ชาวราศีกุมใครที่อยากจะมีช่องทางรายได้ใหม่ๆคุณอาจจะมีโอกาสได้ติดต่อกับคนรู้จักเก่าๆเพื่อนเก่าๆผู้ใหญ่เก่าๆได้นะคะในเรื่องของบ้าน ก็ระวังสุขภาพร่างกายคนในบ้าน หรือในเรื่องของบ้านคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการทำบ้านใหม่ปรับปรุงบ้านใหม่เกิดขึ้นได้เช่นกัน นะคะตรงนี้ด้วย เพราะว่าดาวเจ้าเรือนพันธุก็เป็นสถิตภพการเงินก็อาจจะหมายถึงนะคะมีในเรื่องของการทำบ้านใหม่นะคะทำบ้านใหม่อะไรอย่างนั้น อ่าส่วนบางท่านก็ได้ย้ายบ้านใหม่ นะคะ ส่วนในเรื่องของโอกาสงานใหม่ๆจะเป็นผลดีกับคุณมากๆช่วงนี้ใครทำงานออนไลน์ใครทำงานสื่อการติดต่อลูกค้าทางไกลลูกค้าในอากาศนะคะต่างๆนานาช่องทางรายได้เข้ามาเลยค่ะอยู่รอบทิศทางที่คุณจะแสวงหา หรือคุณกำลังจะเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่อยู่รอบตัวคุณทั้งนั้นเลยการเงินอยู่ที่คุณเริ่มต้นไม่ใช่คิดอย่างเดียวต้องได้เริ่มต้น ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีกุมนะคะส่วนบางท่านก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานการออกงานการเปลี่ยนงานการย้ายงานเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ นะคะรวมไปจนถึงใครที่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่เพื่อนร่วมงานใครก็แล้วแต่ก็ต้องมีจุดเปลี่ยนเช่นกันของชาวกุมนะคะส่วนชาวราศีกุมอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่มองว่ามีแต่รายได้เข้ามาอย่างเดียวนะ นะค่าใช้จ่ายการลงทุนได้ธุรกิจได้นะคะรวมไปจนถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการทำบ้านการย้ายบ้านการเดินทางได้นะคะอันนั้นคือค่าใช้จ่าย ส่วนชาวกุมต่อจากนี้ไป นะคะจุดเปลี่ยนแปลงของคุณนั้นมันคือโอกาสวันข้างหน้าคือความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังคือความสำเร็จในสิ่งที่คุณเริ่มต้น ทุกอย่างมันจะคือความก้าวหน้าความเจริญของคุณค่ะ นะคะใครที่จะต้องออกงานก็ต้องตัดสินใจงานทางเลือกแล้ว นะคะต้องได้ตัดสินใจ เอ่อแล้วก็มันเป็นในเรื่องของช่องทางโอกาสรายได้ใหม่ๆด้วยรายได้คู่ขนานก็ได้และชาวราศีกุมบางทีคุณอาจจะมีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะคะ อ่าโชคฟลุกโชคเสี่ยงได้ ตรงนี้ รวมไปจนจนถึงโชคแบบมาจากเงินลับๆของคุณก็ได้เงินจากการลงทุนการเก็งกำไรอะไรก็ว่ากันไป นะคะตรงนี้ด้วยส่วน เอ่อ ขอดูขยายตรงนี้หน่อยคืออะไร